อันนี้คือพ่อพันธุ์นะครับของหนู โลกว่าเหมือนกัน ใหญ่มากเลย
อันนี้20 กว่าตัว
นี่เหรอ
ใช่ บ่อหนึ่งผมจะไม่ใส่เยอะถ้าใส่เยอะมัน บางที่เขาจะใส่40 50ตัวนะแต่ผมใส่แค่20ตัว
สวัสดีครับ วันนี้นะครับ พี่ชาติจะพา มาดูการเลี้ยงหนูนานะครับ ที่ฟาร์มของน้าโอ๊กนะครับ โอ๊กหนูนานะครับระยองนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ มันต้องกรอบๆเลยพี่
ใช่มันกรอบแล้วมัน อร่อย
หนูอบโอ่ง
อบอยู่หน้าฟาร์มเลย
ชื่อฟาร์มอะไรครับนี่
โอ๊กหนูนาฟาร์ม จังหวัดระยอง นี่ตามนี้เลย เราเริ่มเลี้ยงเราก็หา พ่อพันธุ์แม่พันธุ์มา มาไว้ จับคู่ไว้เลยเป็นคู่หรือจะเป็น2 ต่อ 1หรือ3 ต่อ 1ก็ได้ นี่
นี่เลยพี่
ใช่2 ต่อ 1อันนี้2 ต่อ 1
ใหญ่มากเลย
ตัวเล็ก ตัวเล็กๆเนี่ย ตัวเมีย ไอตัวใหญ่ตัวเดียวเนี่ยตัวผู้ ตัวใหญ่ตัวเดียวนะตัวผู้
บ่อหนึ่งมี3ตัวเลยพี่
ใช่อันนี้เป็นบ่อพ่อแม่พันธุ์จะมี3ตัวหรือ2ตัวอาจจะเป็นคู่หรือเป็นขี้เป็นชุดอย่างเงี้ยก็ได้ เนี่ยแบบเนี้ย ตัวนี้ออกลูก
ออกลูกแล้วก็มี
ใช่ตัวนี้ออกลูกนะ นี่ดูลูกนี่ดูลูกเขาเห็นไหม สองแม่เลยออกลูกทั้งสองแม่เลย แม่นั้นก็ออกลูกเหมือนกัน6ลูกอยู่แม่นี้ก็ แยกบ่อกัน
อ๋อมีรังด้วยเลยพี่
เราเอาหญ้าใบหญ้าเนเปียมาโยนใส่ให้เขาเดี๋ยวเขาก็จะทำรังของเขาเอง
นี่ลูกหนู กี่ตัวครับนี่
อันนี้6ตัวอันนั้นกี่ตัวไม่รู้ บางชุดมันจะมีถึง16ตัวนะบางแม่นะ แต่มันไม่แน่ไม่นอนบางครั้งจะออก2ตัวก็มีตัวเดียวก็มี3ตัวก็มีแล้วแต่รอบมัน แต่รอบนี้มัน ตัวนั้นก็หลายตัวอยู่ สองแม่ มันจะช่วยกันเลี้ยงลูกคือมันจะคาบลูกไปรวมกันหมดเลย
อ๋อ อ๋ออยู่รังเดียวกันก็
อยู่รังเดียวกัน
ช่วยกันเลี้ยงลูก
ช่วยกันเลี้ยงลูกผลัดกันเข้าไปให้นม
เออ
นะ
อ๋อเวลาออกลูกมาเรียบร้อยนี่ก็เราไม่ได้แยกพ่อแม่ออกใช่ไหม
ไม่ต้องแยกไอของผมนี่เลี้ยงแบบไม่ต้องแยกเลย
อ๋อ
คือผมจะจับไขว้ไว้ตั้งแต่จับชุดไว้ตั้งแต่2 เดือนให้หนูมันคุ้นเคยกัน
อืม
แล้วตัวอันนั้นโอเคไม่กวนแล้ว
โอ้ตัวใหญ่มากเลย
แล้วก็ตัวแม่จะต้องเป็นคอกเดียวกันทั้งสองตัว ถ้าจะใช้2 ต่อ 1อ่ะต้องเป็นคอกเดียวกันมันจะได้ไม่กัดกัน
อืมครับ
แล้วเราก็ต้องมาไขว้ตั้งแต่อายุ2 เดือนอายุน้อยๆมันจะได้คุ้นเคยกัน อยู่ด้วยกันแล้วคุ้นเคยกันถ้ามันมาตอนที่มาอยู่ด้วยกันตอนโตแล้วอ่ะพร้อมผสมแล้วมันไม่ค่อยคุ้นเคยกัน
อืม
ทีนี้ตัวเมียมันจะห่วงลูกกลัวตัวผู้จะไม่แย่งลูกจะมาทำอะไรลูกมันก็จะกัดลูกที่เขาแยกคลอดอ่ะ คือ เพราะว่าหนูมันกัดลูกเขาถึงแยกคลอดแยกตัวผู้ออกใช่ไม่ได้อยู่ด้วยกันตั้งแต่น้อยมันก็ไม่เสมอไปนะบางครั้งมันก็ไม่กัด แต่ส่วนมากมันจะกัดนะถ้าโตแล้วอ่ะ
อืมครับ
ถ้ามันหนูมาผสมพันธุ์กันตอนอายุมากแล้วมันจะกัดกันมันจะกัดลูกกัน ลูกได้เดือนหนึ่งเราก็ แยกออกไป
อ๋อ
เนี่ย
อันนี้คลอดลูกเรียบร้อยแล้วเหรอพี่
คลอดลูกแล้วแยกลูกออกไปแล้วเดือนกว่าๆเขาก็จะเริ่มผสมกันแล้ว ให้เขาคลอดลูกใหม่แล้วเราค่อยแยกเรามีหน้าที่ทำความสะอาดบ่อให้อาหารและแยกลูกแค่นั้นเอง
อืมบ่อสะอาดมากเลยดูแล้ว
ทีนี้เราไปดูลูกที่เราแยกออกไปแล้ว ลูก1 เดือนเพิ่งแยกออกไป บ่อนู้น
ตัวใหญ่จังพี่เนี่ย
เป็นอันนี้ผม พัฒนาแบบ หนูจากคนละถิ่นมาไขว้กัน
บ่อนี้เหรอพี่
ใช่ใช่หนูจากอ่างดอกกายกับหนู หนองใหญ่
หนูนี่เราไปหาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาจากไหนครับหรือ
หายมาจากธรรมชาติดักตามป่าดักตามธรรมชาติ
หนูธรรมชาติเลยเหรอพี่
ใช่ อย่างพ่อพันธุ์หลักต้นฉบับผมอ่ะ ผมดักที่อ่างดอกกาย แม่ผมดักที่หนองใหญ่
อืม
ผมจะเอามาไขว้กัน ตอนแรกอะพ่อแม่ตัวเล็กๆตัวเล็ก7-8 ขีด ทีนี้พอมันได้ลูกมาลูกมันเป็นกิโลเลยนะ บางตัวโลครึ่งอ่ะ
นึกว่าไปหาซื้อมากับคนที่ว่าเขาเลี้ยงมาก่อน
คือ ส่วนมากเขาจะทำอย่างนั้นเขาจะโตไว
อ๋อครับ
เขาจะเติบโตธุรกิจเขาจะเติบโตไว
ครับ
แต่ของผมอยากศึกษาด้วยตัวเองจะได้มีความรู้
อืม
นะถ้าคนอยากมีความรู้เยอะๆนะ ดักหนูป่ามาเลี้ยงจะได้ความรู้แต่เสียเวลา
อ๋อครับ
คือเราจะเข้าใจเรื่องหนูเราได้ศึกษาวงจรชีวิตของหนูอ่ะ
อืมครับ
แต่เราจะเสียเวลาตรงที่ว่าเรา ลองผิดลองถูก
อืม
อันนี้ผมลองผิดลองถูกมาเยอะ4 ปี 5 ปี
4 ปี 5 ปีเลยเหรอพี่
กว่าจะมาลงเยอะอย่างเงี้ยนะผมลองผิดลองถูกมาก่อน
อืม แล้ว
คือศึกษาวงจรชีวิตของมันนะ
ที่เอามานี่ก็คือ เป็นหนู แท้ๆเลยห
หนูป่าแท้ๆเลย
นูป่าแท้ๆ
ใช่ไม่ใช่หนูฟาร์มมาจากไหน
อืมฮึ โอ้โห
ทีนี้ตอนนี้มันก็เป็นหนูฟาร์มไปแล้ว <laughs> เพราะผมพัฒนาออกมาเป็นหนูฟาร์มไปแล้ว
<laughs> อืมครับตัวใหญ่มากเลย
ใช่เดี๋ยวให้มาดูลูกก่อน เนี่ยลูกที่แยกออกมา
อืมนะครับดูนะครับนี่มี หลายบ่อมากเลยนะครับ มีกี่บ่อครับพี่ทั้งหมด
ตรงนี้30 กว่าบ่ออยู่ข้างบ้านอีก
นี่ครับ
6-7 บ่อทั้งหมดมัน40
30
กว่าบ่อ แต่ไม่เยอะนะของ บางที่นี่เขามีเป็นร้อยๆบ่ออย่างเครือข่ายผมที่อยู่ บ้านค่ายเนี่ยหนู1 เดือนเพิ่งแยกมาจากแม่
อันนี้ก็คือลูกหนูใช่ไหม
เนี่ยใช่นี่เป็นบ่อขุน เนี่ยบ่อขุน
อืม
ที่เราแยกมา
เราแยกมาเรามารวมกันอย่างนี้เลยเหรอพี่
ใช่แยกมารวมกันเลย แล้ว
กี่ตัวครับพี่ทั้งหมดนี่
อันนี้20 กว่าตัว
นี่เหรอ
ใช่ บ่อหนึ่งผมจะไม่ใส่เยอะถ้าใส่เยอะมัน บางที่เขาจะใส่40-50 ตัวนะแต่ผมใส่แค่20 ตัวเพราะว่า มันจะใส่เยอะมันจะโตช้าหนูจะเบียดกันแล้วมันจะเป็น
อ๋อ
มันร้อนมันจะเป็นแก๊สแล้วมันโตช้า
อืมอันนี้
ผมเลยใส่แค่เนี้ย
20ตัว
ใช่ แล้วพอโตมาหน่อยนึงผมก็จะแยกเพศ
บ่อนี้ ขนาดเท่าไหร่ละพี่
บ่อ40 คูณ 80
40
สูง40สูง40กว้าง80 เซน
อืมใส่ลูกหนูได้
20 ตัวแต่ว่า ถ้าเริ่มโตผมก็เริ่มแยกนะเริ่มแยกตัวผู้ออกแยกตัวเมียออก
แล้ว มีวิธีการดูยังไงพี่
ตัวผู้ตัวเมีย
<laughs> ครับ ครับ
จะดูแม่มันหรือจะดูลูกมันเนาะเดี๋ยวให้ดู อันนี้ผมยังไม่ได้แยกนะผมจะดูก่อน
เดี๋ยวดูวิธีการจับหนูของพี่โอ๊คเขานะครับอืม อ๋อจับยังไงพี่
อันนี้คือ ตัวผู้
ไหนครับขอดูหน่อย
ตัวผู้มันจะมีติ่ง คล้ายๆรูปแอปเปิลอะติ่งตรงเนี้ยคล้ายๆรูปแอปเปิลนะ
อ๋ อ
แล้วก็จะมีรูอยู่ตรงนี้รูเดียว ถ้าตัวเมียมันจะมีรู
อืม
เพศอยู่ตรงนี้อีกรูหนึ่ง
อืม
แต่ตัวผู้มีแค่อัณฑะ
อ๋อครับ
อันนี้คือติ่งธรรมดามันไม่ใช่อัณฑะมันเดี๋ยวให้ดูตัวเมีย
อือหือ
เดี๋ยวนะ
ดูวิธีการจับหนูของพี่โอ๊คเขานะครับ อ๋อถ้าจับนี่ต้องจับหางใช่ไหมพี่
ใช่จับหางเลยเนี่ย
อ๋อถ้าไปจับหัวนี่โดน
จับหัวก็กัดเลย หางเป็นส่วนที่แข็งแรงมากนะมันไม่ใช่ การทารุณกรรมสัตว์นะเพราะหางหนูมันแข็ง มันแข็งแรงนะ ตัวนั้นจะเป็นตัวผู้บ่อนั้น
อ๋อบ่อนี้เป็นตัวผู้ทั้งหมด
ใช่
เดี๋ยวพี่โอ๊คจะให้ดู ตัวเมียนะครับ ตัวผู้ตัวเมียนี่กันตัวไหนใหญ่กว่ากัน
ตัวผู้จะใหญ่
อ๋อตัวผู้ใหญ่กว่าใช่ไหมพี่
ใช่อันนี้คือตัวเมียนี่ อันนี้คือตัวเมีย
อืม
อันนี้คือ เพศของเขาเนี่ยรูเพศของเขาไง
อืม
เพศเมียไงมันจะมีรูอยู่ตรงนี้อีกรูหนึ่ง
อ๋อ อ๋อตัวเมียจะมีรูอีกตัวหนึ่ง
เนี่ยตรงนี้รูหนึ่งแล้วก็ ตรงนี้อีกรูหนึ่ง
อืมครับผม
แล้วก็ติ่งเขาจะแหลมแหลม
อืม
ถ้าตัวผู้ติ่งจะคล้ายๆรูปแอปเปิลแต่ตัวเมียติ่งจะแหลมแหลม แหลมมาอย่างเงี้ย
มันโหดมากเลยนะเนี่ย
ฮะ
โอ้ โหอันนี้พ่อพันธุ์เลยพี่
ใช่
โอ้โห
อันนี้คือพ่อพันธุ์นะครับเดี๋ยวชั่งให้ดู
อือหือ นี่คือพ่อพันธุ์ของหนูนะครับ กี่กิโลนี่โอ้ โลเกือบโลครึ่ง โอ้แต่ว่ามันไม่แคะนะพี่เนาะ ตัวนี้ก็ตัวใหญ่เหมือนกัน
ตัวนี้เล็กกว่าเมื่อกี้
เดี๋ยวดูอีกตัวหนึ่งนะครับ
ตัวนี้น่าจะโล2โล3
อันนี้คือพ่อพันธุ์นะครับของหนู โลกว่าเหมือนกัน คุ้นมากเลยนะพี่เนาะ น่ะ ไม่กลัวคนด้วย
โอเค
อื้อหือ ใหญ่มากเลย
ถ้ามีคนจะ มาซื้อไปเลี้ยงต่อไง
อืม
ถ้ามีคนก็อยากจะเลี้ยงอยากจะอะไรจะมาซื้อไปผมก็ขาย ชุดละ900
ชุดละ900นี่จะมี
ตัวผู้หนึ่งตัวตัวเมียสองตัว
อ๋อครับ
อันนี้จะเป็นชุด
เนี่ยเป็นชุด
อืมนี่นี่ เนี่ยคือชุดหนึ่ง
ใช่ถ้าเป็นคู่ก็ตัวผู้ตัวหนึ่งตัวเมียตัวหนึ่งเป็นคู่
อืม เนี่ยชุดหนึ่ง
ตัวผู้บางตัวผู้ตัวขนาดนี้บางที่เขาขายตัวเป็นพันนะคือของผมอ่ะ เอาแค่ชุดละ900พอ
โอ้โหได้3ตัวเลย
ได้สามตัวแต่บางที่อาจจะตัวละพันอ่ะ
โอ้โห โอ้ตัวละพัน
ใช่
หนึ่งสองสามก็3,000ไปเลย
ใช่
แพงขนาดนั้นเลยเหรอพี่
แพงบางที่ถ้าฟาร์มเขาดังๆอ่ะนะเขามีชื่อนะ
อืมครับครับ
แต่ของผมถึงจะดังยังไงมันก็ มันก็ไม่ราคาไม่ถึงขนาดนั้นนะ
อืม
แต่ที่ผมขายอยู่ขนาดเนี้ยคนที่ไม่รู้ราคาจริงๆเขาว่าแพงนะชุดละ900
อ๋อเหรอครับ
เขายังไม่ได้ไปถามไอ้ฟาร์มดังๆอ่ะฟาร์มที่มีชื่อนะฟาร์มใหญ่ๆอ่ะเขาไม่ได้ไปถาม
อืม
เขามาถามของผมผมบอกชุดละ900นี่ เงียบเลย
<laughs>
<laughs> เงียบเลยนะเขาไม่ได้บางคนก็ไม่ได้ศึกษาราคาหนูด้วยนะ
ครับ
แต่ถ้าคนศึกษาราคาจริงๆอ่ะเขา จะคิดว่าถูกมากเลยนะชุดละ900เนี่ย
แล้วถ้าเราขังรวมกันไว้อย่างงี้พี่ มันจะผสมกันเองเลยใช่ไหม
มันจะผสมกันเองมันจะออกลูกให้เราเอง
แล้วประมาณ กี่เดือนครับพี่
มันไม่แน่ไม่นอนหนูมันไม่ได้มีลูกทุกตัวนะ
เหรอครับ
บางตัวมันก็ถ้าเราให้กินอาหารเยอะๆมันก็เป็นหมัน
อ๋อ
ถ้ามันอ้วนจนเกินไปถ้าตัวใหญ่จนเกินไปมันก็เป็นหมัน มันก็ไม่มีลูก
อ๋อต้องไม่ให้อ้วนด้วย
แล้วมันอยู่ที่เราจำกัดอาหารด้วยอย่างบ่อเมื่อกี้อายุ4 เดือนก็มีลูกแล้ว
อ๋อ4 เดือนมีลูกแล้วครับ
แต่บางชุดอาจจะ5-6 เดือนผมก็เลี้ยงมานานนะแต่ว่า สังเกตดูมันเอาแน่เอานอนกับหนูไม่ได้อะ
อ๋อบางที4 เดือนก็มีลูกแล้ว
ใช่ ใช่บางครั้งอ่ะ3 เดือนอ่ะคือเราแยกไม่ทันคือยังแบบนั้นอ่ะ
อืม
อยู่ในบ่อขุนนะเรายังไม่ได้แยกอ่ะมีลูกแล้วอ่ะ
ผสมกันเองเลย
อ่า
เอาแล้วตัวผู้นี่ตัวเล็กก็ผสมได้เหรอครับ
ได้ตัวผู้บางตัวมันเริ่มติดสัดตั้งแต่3 เดือน
อ๋อ
มันก็ไล่ทับตัวเมียในบ่อเดียวกัน ทีนี้ ผมก็จะแยก จะมีเครือข่ายเขาไม่สะดวกที่จะขายเขาก็เอามาฝากผมไว้เนี่ย นี่เป็นหนูเนื้อนะ เนี่ย
มัน มีหนูเนื้อกับหนูอะไรพี่
อันนี้หนูเนื้อหนูที่เขาแยกจาก ที่เขาจัดไว้ทำพ่อแม่พันธุ์แล้วมันตกไซส์คือเอามาทำหนูเนื้อ
อ๋อ อ๋อเอามาทำหนูอบโอ่งอะไรอย่างนี้
มัน ใช่มันไม่ได้ขนาด
อ๋อ
ที่จะทำเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
อ๋ออันนี้คือตกไซส์ใช่ไหมพี่
ใช่ตกไซส์มันไม่ได้ขนาดก็เลยเอามาทำไว้เป็นหนูเนื้อ
อ๋อประมาณ ตัวละกี่โลพี่นี่ ไม่ถึงโลเนาะ
2 ตัวโล
อ๋อ2 ตัวโล
ใช่2 ตัวโล3 ตัวโลถ้าตัวใหญ่เกินไปเนี่ยตัวขนาดนี้กำลังพอดี ถ้าตัวใหญ่เกินไปการขายมันจะขายลำบากเพราะคนส่วนมากเขาอยากได้เยอะถ้าตัวใหญ่ก็ได้น้อยอ่ะ
อ๋อ
ถ้าตัวเล็กมันก็ได้เยอะ
อ๋อ อ๋อนี่คือหนูเนื้อทั้งหมดเลย
ใช่ นี่เป็นหนูเนื้อ
อือหือ เยอะมากเลย
นี่ก็ 2 ตัวโล
อันนี้2 ตัวโล
ใช่ขัดออกเป็นหนูเนื้อแล้วและส่วน พ่อแม่พันธุ์ไอ้หนูพ่อแม่พันธุ์ก็ ใช้เท่าเมื่อกี้
อืมครับ
ที่คัดอะไรพวกนี้มันตกไซส์ไปแล้ว นี่3 เดือนกว่าๆนะ
ทั้งหมดนี่คือจัดชุดไว้หมดเลยใช่ไหมพี่
จะขายเฉพาะบางส่วนอ่ะ
อ๋อก็คือว่าเราจะแยก ตัวที่เราจัดชุดไว้ขาย
เพราะว่าเราจะต้องมีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์หลักไว้
อืมครับ
ทั้งหมดชุดนี้เขาก็จะเอามาส่งผมอีกนะนี่ของเครือข่ายผมนะที่เอาหนูผมไปเลี้ยงแล้วก็ขายไม่ได้ก็เอามาให้ผมขายให้ รับฝาก
รับฝากฟรีเลย
ชั่งกิโลมาว่าใส่บอไว้เลยเดี๋ยวผมก็จะขายให้
อืมครับ ถ้าขายให้แล้วก็แบ่งกันหรือยังไงครับ
ก็ขายได้เงินผมก็ให้เงินเข้าไปเพราะผมกำหนดราคาไว้แล้วว่า เขามาส่งผมรับเขาได้ขนาดนั้น แต่ผมขายผมก็ต้องมีกำไรบ้าง5
อ๋อ
บาท 10 บาท
อ๋อ
การค้าการขายมันก็ต้องมีกำไรบ้าง
นี่ครับหนูเนื้อนะครับมีเยอะด้วยนะ
เรื่อยชุดนี้หมด ก็มาเรื่อยๆ
อ๋อมีมาเรื่อยๆใช่ไหมครับ
ก็ มีมาเรื่อยๆเพราะว่า ผมก็มีเครือข่ายหลายคนเพราะว่าเขาเอาหนูผมไปเลี้ยงหลายคนไง แต่บางคน ที่เขาจะขายเองผมก็โยนลูกค้าให้เขา <laughs> เดี๋ยวไปสับหนูอบโอ่งชิมกัน เดี๋ยวเอาเขียงกัน
นี่นะครับสุกแล้วใช่ไหมพี่นี่
สุกแล้ว
นี่นะครับหนูอบโอ่งอื้อหือ อืมสีสัน
ทีนี้เราก็เดี๋ยวเราไปที่โต๊ะกัน ถ้าสะดวกก็ได้เลยถ้าสะดวกก็วันหนึ่งเวลาประมาณนี้ก็มาเอาได้
หนูมีตลอดใช่ไหมพี่
มีตลอด
อือหือ สีสัน น่าทานมากเลย
อันนี้คือไม้ผมขัดไว้ไม่ให้หางมันหล่นลงมา เพราะว่า มันจะไปเกี่ยวเอาเตาไฟเดี๋ยวมันลุกไหม้
อ๋อก็คือเอาหางมันพับเข้ามา
ใช่
นี่นะครับพี่โอ๊คแกแพ็คให้นะครับตัวหนึ่งนะครับ นี่นะครับให้ตัวใหญ่ด้วยนะครับ
พี่เขาทำเก่งมากเลยอะ
เนี่ยของแท้ของแท้จากฟาร์ม
ถ้าเป็นหนูของโอ๊กจะต้องมีสติ๊กเกอร์
แท้ไม่แท้ก็ได้ดูคนแพ็คก็รู้นะครับ <laughs> แพ็คให้เสร็จสรรพเรียบร้อย
เอาแบบนี้ก่อน
อืม นี่นะครับ แพ็ค
เบอร์โทรก็มีอยู่ที่สติ๊กเกอร์
นะครับ นี่นะครับของแท้นะครับโอ๊กหนูนา
แบ่งครึ่ง สับกันนะครับ
กระสับอย่างนี้
อืม เนื้อมันน่ะ ก็เดี๋ยวให้ลองให้เจ๊ก็ชิมดู เนื้อมันจะ คล้ายๆเนื้อไก่นี่นะแต่มันอร่อยกว่านะ โอเค
อ๋อก็สับอย่างนี้เลยพี่
ใช่แล้ว
ลองชิมลองชิม หนังมันหนักกรอบ เนี่ยเป็นยังไง
อืม
เหมือนหนังไก่ไหม
คล้ายอะ
คล้ายๆใช่ไหม
อืม
นั่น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 
ก็อร่อย
นี่ครับเดี๋ยวเรามาชิม หนูอบโอ่งของพี่โอ๊กหนูนาระยองกันเลยนะครับ
ใช่ลองดู
นี่นะครับ
ดูไอ้หนังกรอบ
อือหือ
อร่อยไหม
อืม
หนังกรอบ
กรอบมากเลย
อร่อย
จริงๆนะพี่
แบบไม่ต้องแทบไม่ต้องหาน้ำจิ้มเลย
อืม
อืม
นะ
เนี่ยกินกับข้าวเหนียวได้เลยเนี่ย
ไม่ต้องหาน้ำจิ้มอ่ะ แต่ถ้ามีส้มตำข้าวเหนียวส้มตำเหมาะเลย
อืม
นะ
อร่อยอ่ะ แล้วการอบนี่ มันมีสูตรไหมพี่
ไม่ต้อง
เดี๋ยวไม่ต้องเลยพี่
หมักเกลือ
หมักเกลืออย่างเดียว
อย่างเดียว
อืม
สูตรผมนะหมักเกลืออย่างเดียวไม่ต้องเครื่องเทศอะไรมากมาย
แต่มันก็อร่อยนะ
ไม่มีกลิ่นไม่มีกลิ่นคาวไม่มีอะไร
ไม่มีกลิ่นคาว
เออไม่มีเลย อืม
ไม่คาว มีหัวนะครับพี่น้อง
หลักฐานใช่ไหมพี่
อร่อยครับอบเองกินเองครับ
<laughs> ถ้าขายนี่ ตัวหนึ่งนี่เท่าไหร่ละพี่
ตัวนี้ตัวที่สับน่ะตัวละ150
อ๋อก็คือชั่งเรียบร้อยแล้วเราก็เอามาอบ
ครึ่งกิโลนี่150ถ้าโลหนึ่ง300
อ๋อ
ตัวเนี้ยครึ่งกิโลและสองตัวเนี้ย4 ขีดตัวนี้ก็120 120
อืม ไม่แพงนะพี่
ไม่แพงกินกันได้
อืม สวยงามเลยรสชาติก็ถูกปากอร่อยหนังกรอบมาก
อร่อยอร่อย
ถ้าใครสนใจนะครับก็
ฟาร์มอยู่แม่น้ำคูซอย5อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง
ชื่อฟาร์ม
โอ๊กหนูนา โอ๊กหนูนาฟาร์มจังหวัดระยอง
ครับผม มีเพจมีช่อง YouTube ไหมพี่
เพ จก็ชื่อโอ๊กหนูนาจังหวัดระยอง แล้วก็ Facebook โอ๊กหนูนาจังหวัดระยองแล้วก็ช่อง YouTube โอ๊กหนูนา Channel นะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ
สำหรับคลิปนี้นะครับ พี่ชาติก็พอแค่นี้นะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ชาติได้ทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ